นะโอกาสแต่นี่ต่อไป จะได้วิสัชนา ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพวกท่านทั้งหลาย ที่เป็นนักปฏิบัติ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต การที่จะแสดงธรรมในวันนี้นั้น จะแสดงเรื่องขันติ ความอดทน ขันติความอดทนนี้ เป็นตบะของนักปฏิบัติ เป็นของนักพจน์ ผู้ต้องการ บรรลุผลคือความสุข เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เราพากันตั้งจิตตั้งใจ พินิจพิจารณา ฟังพระธรรมเทศนา ต่อไปนี้ เหตุฉะนั้นเรียกว่าขันติความอดทนนี้ แม้คนจะทำจิตการงานอันใดทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี จะเป็นการ ทำรั้วทำสวนก็ดี ทำไร่ทำนาอันใดก็ดีกิจการงานต่างๆ ก็ย่อมมีความขันติอดทน มุ่งหน้าทำการงานสิ่งเหล่านั้น งานจึงจะสำเร็จ เป็นผลเป็นประโยชน์ได้รับซึ่งความสุข แต่ละสิ่งละอย่างนั้นอย่างหนึ่ง ทางการศึกษาเราเรียนก็ดีคนจะสำเร็จ ชั้นนั้นชั้นนี้ จนสำเร็จสูงสุดนั่นก็ดี ก็อาศัยซึ่งมีขันติความอดทนศึกษาเราเรียนมาตั้งแต่เล็กๆไปโรงเรียนก็ดีท่องบนสาธยายหนังสือนั่นก็ดี ฟังคำ อธิบายของครูอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนนั่นก็ดีก็มีขันติอดทน ตั้งจิตตั้งใจฟัง เราจึงจะเรียนได้สำเร็จเหตุฉะนั้น พวกเราท่านทั้งหลาย ก็มาพิจารณาดูว่าขันติความอดทนนี้ เป็นทางให้บรรลุผลคือความสุข เรียนก็เรียนจนสำเร็จ ปริญญาโทเอกก็ดี อย่างนี้จนได้ สอบสมัครเข้าทำงานราชการต่างๆหรือบริษัทห้างร้านต่างๆอย่างนี้ก็อาศัยซึ่งความขันติความอดทนขยันขันแข็ง ศึกษา เราเรียนของตนเองนั้น จนได้สมัครงานได้ จึงได้รับซึ่งความสุขอันนั้นอีก แบบนี้ทำจิตการงานก็ดีก็มีความขันติอดทน ต่อสู้อยู่กับหมู่กับฝูงเพื่อนฝูงมากนั่นก็ดี อยู่ด้วยกันก็มีความขันติอดทนเหมือนกัน งานจึงจะสำเร็จลุล่วงไปดังประสงค์ของตนเองได้ก็อาศัยซึ่งการอดทนนั่นแหละ เป็นหลักปึกแผ่นแน่นหนาอันหนึ่ง นี่ เหตุฉะนั้นการที่ทำกิจการราชการอันใดก็ดีอยู่กับหมู่กับฝูง กับเพื่อนกับฝูงก็พร้อมเพรียงกันอย่างนี้ หรือหากขัดแย้งอันใดอันหนึ่งซึ่งกันและกันก็ให้มีขันติความอดทน เอาไว้อยู่ภายในดวงใจของตนเอง เราจึงจะทำกิจการงานนั้นไปได้ไกลคล่องและให้สำเร็จลุล่วงไปเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ละสิ่งละอย่างอย่างนี้ก็อาศัยซึ่งขันติความอดทนนั่นแหละ เป็นเครื่องประกอบอยู่ในใจของตนเอง งานจึงจะสำเร็จ ไปแต่ละอย่างละอย่าง อันนี้ก็อาศัยซึ่งขันติความอดทนเหมือนกัน เหตุฉะนั้นแหละ การงานทั้งหลายเหล่านี้ ขันติความอดทน ฝึกฝนอบรมตนเองตั้งเอาไว้ อย่างนี้โสรจะความจะเนียมเจียมตัวไม่หวั่นไหว กับสิ่งต่างๆตามความสามารถของตนเองที่จะทำได้ ก็ให้ขยันขันแข็งอดทน จึงจะว่าเป็นคน มีขันติตั้งอยู่ในตนเอง นี่ขันติมีผลมีประโยชน์อย่างนี้ ขันติความอดทนอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เป็นของที่อดกั้นได้ยาก หากเราไม่พินิจพิจารณาจริงๆแล้ว มันทำให้เกิดมีความทุกข์ความเดือดร้อนและความวุ่นวาย ทำการงานอันใดทุกสิ่งทุกอย่างไม่สำเร็จได้ ก็อาศัยซึ่งว่า เราขาดขันติ ขันติอะไรเล่าที่บุคคลเราที่อดทนได้ยากคือขันติความอดทนต่อคำว่าคำกล่าว คำด่าเสียดสี ซึ่งกันและกันปริพาท ต่างๆนานาเรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างที่บุคคลสมมุติขึ้นมาพูดกันอยู่ในโลกนี้ อันนี้แหละเป็นจิตที่สำคัญที่เราอยู่ด้วยกันในโลกนี้การพูดจาปราศัยซึ่งกันและกัน หากมีความขัดข้องซึ่งกันและกันแล้ว มันไม่มีความสุขหากบุคคลไม่มีขันติความอดทน ต่อคำพูดคำกล่าวต่างๆติฉินนินทาซึ่งกันและกันว่า ไม่ดีบ้างอย่างนั้นอย่างนี้หรือจะทุบจะตีจะฆ่าฟันลันแทงกัน ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การพูดจาปราศัยกระทบกระเทือนแก่จิตใจของบุคคล ถ้าไม่อดทนมีขันติอยู่ได้ ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นมีความทุกข์ อันนี้แหละ พวกเราท่านทั้งหลาย ให้พินิจพิจารณาขันติในข้อนี้เป็นของที่อดทนได้ยาก หากเราท่านทั้งหลายพากันตั้งจิตตั้งใจใคร่ครวญพินิจพิจารณาแล้วว่าการคำปริพาทนานาต่างๆติฉินนินทาอันใดก็ดีคำ หยาบช้าอันใดก็ดี ที่ว่ากล่าวกันซึ่งกันและกันอยู่ในโลกอันนี้ จะมาพินิจพิจารณาให้เข้าใจตั้งตนเองให้มีขันติอดทนอดกั้น ต่อสิ่งเหล่านี้ ไม่ด่าตอบเขาหรือไม่โกรธเขา เรามีขันติอดทนอยู่ในใจ แม้จะรุ่มร้อนอยู่ในภายในดวงจิตดวงใจเพียงแค่ใดก็ให้ตั้งตน ให้มีความอดทนเอาไว้ ถูกหรือผิดก็พินิจพิจารณาเสียก่อน อย่าโต้ตอบเถียงกัน อย่าให้มีความเกิดวุ่นวาย เกิดขึ้นในสถานที่นั้น นี่ เป็นผู้มีขันติโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวตนเองตั้งตัวเอาไว้ทำให้ ไม่หวั่นไหว ทั้งกายและทั้งวาจาก็ดี อย่างนี้ เรียกว่าโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวเอาไว้ ตั้งเอาไว้ไม่แสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในกายของตนเองทั้งสายตาก็ดี ส่วนกายส่วนอื่นก็ดี ให้ตั้งอยู่ในความสงบขันติอดทนเอาไว้ นี่เรียกว่าบุคคลที่มีขันติจะสำเร็จประโยชน์คือตนเอง จะไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้น ทุลจากความเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ท่าทางสง่าผ่าเผย ดูแล้ว น่าดูสวยสดงดงามนั้นอย่างหนึ่ง นี่โสรจากความเสงี่ยมเจียมตัวอย่างนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายต้องพากันตั้งจิตตั้งใจ ให้มีขันติความอดทนเอาไว้ ในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ ได้ยินเสียงเข้ามาทางหูก็ดี ตาเห็นรูปต่างๆก็ดีที่แสดงอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ไม่ชอบพอใจนั่นก็ดีให้มีขันติความอดทนเอาไว้ ในการแสดงอาการต่างๆของเขา หรือของสัตว์อื่นที่ทำให้แก่ตนเอง ให้เห็นแก่ตนเองด้วยสายตานั่นก็ให้มี ความอดทนอดกั้นเอาไว้ เมื่อเสียงได้ยินทางหู เสียงต่างๆก็ดี ที่เกิดขึ้นมาสัมผัสในหูนั่นก็ดี มีคนนั้นคนนี้มา ด่าว่ากล่าวนินทา ต่างๆนานา เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ดี จะว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือชั่วซ่า หน้าต่ำคนทุกข์ไร้เข็ญใจอนาถา อย่างนั้นก็ดี นินทาต่างๆอย่างนี้ให้เรามีขันติความอดทนเอาไว้ ตั้งไว้ในดวงใจของตนเอง นี่ นี่แหละถ้าได้ยินทางหูทางจมูกได้ดมกลิ่นก็ดี ถ้าหากกิน ที่ไม่ดีนั่นก็ดี ก็ให้มีความอดทนหรือเดินหนีไปหลีกจากที่นั่นไป อย่าแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เรียกว่าคนมีขันติความอดทนรู้ในสิ่งเหล่านั้นที่มาสัมผัสตน มีอย่างหนึ่ง ลิ้นก็ดีได้สัมผัสรสที่ สิ่งไม่ ถูกต้องแก่จริตนิสัยนั่นก็ดีการสัมผัส ในสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่แสดงอาการ ให้คนนั้นคนนี้รู้จัก มีความขันติอดทนอยู่ กายถูกต้องโผฏฐัพพะร้อนหนาว นั่นก็ดี ก็ไม่ทำกระวนกระวายเพราะมีขันติความอดทนเอาไว้ นี่แหละใจสัมผัสกับอารมณ์ ที่ก็ถูก ต้องสัมผัสกับใจนั่นก็ดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น เป็นทุกขเวทนาก็ดีสุขเวทนานั่นก็ดี ก็ไม่แสดงซึ่งอาการมีความขันติอดทนเอาไว้ภายในใจของตนเอง เรียกว่าขันติความอดทนจะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะเรามี ความอดทนเอาไว้ในสิ่งเหล่านี้ นี่แหละเป็นหลักที่สำคัญเป็นนักปฏิบัติ ที่จะได้ปฏิบัติตนเอง ถ้าหากมัน ยังมีความกระวนกระวายอยู่ภายในใจวุ่นวายอยู่ก็ตามให้อดทนอดกั้นเอาไว้ ในสิ่งที่กระทบทั้งหลายดังได้กล่าวมานั้น ให้เรามีความขยันตั้งมั่นอยู่ในความอดทน อย่างนี้แหละโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวของตนเองตั้งอยู่ด้วยความสง่าผ่าเผย องอาจไม่ทำให้ชบเฉา ตั้งอยู่ให้แช่มชื่นเบิกบานเรียกว่าคนมีความเสงี่ยมเจียมตัวเอาไว้ เหมือนกับคนที่ไม่โกรธแก่บุคคลผู้ใดจิตใจให้เยือกเย็นอยู่เรียกว่าเป็นคนมีสัตขันติความอดทน เป็นตบะของนักปฏิบัติทั้งหลาย เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ให้พากันตั้งจิตตั้งใจ ให้มีความอดทนอดกั้นเอาไว้ ให้มีโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวเอาไว้ให้ดี ให้มีขันติเป็นประจำตัว ประจำใจอยู่ตลอด อย่างนี้จึงจะมีความสุขนั้นอย่างหนึ่ง ผลทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จไปด้วยดี อันคนมีขันติความอดทนนี้ เหตุฉะนั้นขันติความอดทนเครื่องสัมผัสต่างๆอีกอย่างหนึ่ง คือขันติความอดทน ทางด้านทุกขเวทนา คือความเจ็บปวดในสภางร่างกายเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ดี เป็นของถูกสัมผัสทั้งร้อนทั้งหนาวนั่นก็ดี นี่ก็มีความขันติอดทนเหมือนกัน ความเจ็บปวดป่วยไข้นานาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในสภางร่างกายของท่านทั้งหลาย คนเราเกิดมาทุกคนย่อมประสบพบเห็น สิ่งที่ไม่ปรารถนา คือร่างกาย ได้ถูกกับดินฟ้าอากาศ ถูกสัมผัสอะไรอยู่ในโลก ย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น แต่ละสิ่งละอย่างแต่ละบุคคลย่อมมีโรคนานาต่างๆกัน บุคคลนั้นก็มีโรคนั้นโรคนี้อะไรมีในร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บแต่ละสิ่งละอย่างเกิดขึ้นก็ย่อมมีทุกขเวทนาเป็นประจำ อยู่ใน ร่างกายของมนุษย์คนเรานี้ ก็ย่อมมีเหมือนกันไม่มีมากก็มีน้อย มีทุกขเวทนาประจำของธาตุของขันธ์ของรูปกายอันนี้ นี้ก็ให้มีความขันติอดทนอดกั้น ต่อทุกขเวทนาแม้กินอยู่กินยาฉีดอยู่ฉีดยาพยาบาลแค่ไหน โรคภัยไข้เจ็บไม่ยอมถอยหลัง ไม่ยอมหายก็ให้มีขันติความอดทนเอาไว้ ตั้งจิตให้มั่น ขันติเอาไว้ให้มั่นคง ไม่กังวลกวาย ไม่เดือดร้อนเกินประมาณอันนี้ก็เรียกว่าขันติต่อทุกขเวทนา อันจะเป็นผลสำเร็จทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะให้สำเร็จได้ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นกิจที่สำคัญมากหากพวกเราท่านทั้งหลาย ยังไม่ไตร่ตรองพินิจพิจารณาให้เข้าใจ ในขันติข้อนี้ เป็นของที่ทุกข์ทรมาน แก่สภางร่างกายผู้ยึดถือคือจิตใจยึดมั่นถือมั่น ยิ่งทำให้มีความทุกข์อดกั้นเอาไว้ไม่ได้ ยิ่งทำให้กระวนกระวายเหตุฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายต้องตั้งจิตตั้งใจให้มีขันติอดทน อดกั้นเอาไว้ให้ ได้ตามสติกำลังของตนเอง ไม่หวั่นไหวโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวตนเองไม่ให้ร่างกายสะเทือนสะท้านหวั่นไหวไปด้วย อันนี้แหละเรียกว่าบุคคลที่มีขันติความอดทนนี้อย่างหนึ่ง ขันติความอดทน จะสำเร็จประโยชน์ ในการที่เราจะทำอะไรก็ดี บัดนี้ในจิตที่สำคัญนั้น เราที่มีขันติความอดทนอันนี้ คือเราจะนั่งเจริญเมตตาภาวนาก็ดี ยำจิตหน้าที่ของฝ่ายอบรมจิตใจ ให้มีความสุขความสงบอย่างนี้ก็อาศัยซึ่งขันตินั่นแหละเป็นตบะของนักพจน์นักปฏิบัติ หรือสีสีพามก็ดี ครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติทั้งหลาย ขึ้นเขาลงเขาเข้าถ้ำเข้าเหวก็ดี อย่างนี้อยู่ในป่าดงพงไพรที่สงบสงัดวิเวกวังเวง ก็อาศัยซึ่งขันติความอดทนนั่นแหละ ทั้งไม่กลัวเสือกลัวสร้างกลัวภัยอันตรายทั้งหลายก็เพราะอะไรขันติ อดทนแก่ลิ้นแก่ยุงที่มาสัมผัสร่างกาย และสัตว์เสือคานทั้งหลายที่จะมาทำอังคาพยพร่างกายนี้ให้ย่อยยับไป ก็ใจมีขันติความอดทนนั่นแหละจึงอยู่ได้ จึงจะเป็นผลสำเร็จการนั่งเจริญเมตตาภาวนา ตั้งทุกข์ตั้งหิวตั้งกระหายอันใดก็ดีทั้งร้อนทั้งหนาวมาสัมผัสร่างกายท่านก็มีขันติความอดทนเอาไว้เวลานั่งเจริญเมตตาภาวนา ยุงกัดลิ้นกัดก็ดีท่านก็มีขันติอดทน อย่างนี้ เวลามีทุกขเวทนาเกิดขึ้นเจ็บแข้งเจ็บขาก็ดี เจ็บหลังเจ็บบั้นเอวนั่นก็ดีอย่างนี้ ท่านก็มีขันติความอดทนเอาไว้นั่งต่อสู้เจริญภาวนาบริกรรมข้อธรรมกรรมฐานของตนเองอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนไม่ผ่อนไม่ผัน หันหน้าเข้าสู่ความสงบ มุ่งหน้าตั้งจิตตั้งใจด้วยขันติอดทนอยู่ จิตใจจึงจะสงบระงับเป็นสมาธิไม่กระวนกระวายทั้งกายก็ดี มีแต่มุ่งหน้า ควบคุมจิตใจของตนเองให้สงบระงับเป็นสมาธิ อยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว ท่านมีขันติความอดทนอย่างนั้นแม้จะร้อนจะหนาวเพียงใดก็ดี จะเจ็บจะปวดเพียงใดก็ดี แข้งขา จะพาร่างกายมีความร้อนความหนาวกระทบกระเทือนสัมผัสร่างกายก็ดี แต่จิตใจนั้นมีขันติความอดทนอยู่ ไม่กระดุกกระดิก ไม่วุ่นวายไปตาม เครื่องสัมผัสทั้งหลายเหล่านั้น ท่านก็ตั้งจิตตั้งใจ เอาขันติอดทนอยู่ตลอด มุ่งหน้าหาความสงบความสุข ความสันติสุขคือต้องการจิตสงบ ก็ปรมจิตใจของท่านอยู่ แม้จิตใจยังไม่อยู่วิ่งวนไปตามสัญญาอารมณ์ภายนอกให้กิเลสหลอกลวงเอาไปถึง ฟากฟ้าแดนไกลที่ไหนก็ดีท่านก็มีขันติอดทนใส่สติปัญญา ล่าตาม ดึงรั้งเอาจิตขึ้นมาอยู่กับข้อธรรมกรรมฐาน อยู่ตลอดอย่างนี้เรียกว่าท่านพยายามใช้ความเพียรพยายามมีขันติอดทนอยู่แม้จิตไม่อยู่ไม่นิ่ง ไม่สงบก็ตามท่านก็ไม่วุ่นวายเพราะอะไรเพราะขันติคือความอดทนนั่นแหละ ไม่ย่อไม่หย่อน ในความเพียรของตนเอง การที่ทุกท่านทุกองค์ที่จะทำจิตใจของตนเอง ให้สงบระงับเป็นสมาธิอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวต้องมีอยู่ ตั้งอยู่ในขันติกันทั้งนั้น ไม่หวั่นไม่ไหว ไม่สะเทือนสะท้าน ไปตามสัญญาอารมณ์ภายนอก ตามกิเลสที่มันหลอกลวงเอาจิตไปก็ตามแต่ท่านก็ขยันขันแข็ง ยืนยัดมั่นคง เจ็บที่ไหนปวดที่ไหนร้อนที่ไหนหนาวที่ไหนก็ตาม จิตใจมันจะวุ่นวายไปถึงไหนก็ตาม แต่ท่านก็พยายามอยู่ตลอด มีขันติอดทนประกอบความเพียรอยู่ตลอดอย่างนี้ จนสามารถที่จะเอาชัยชนะใจของตนเองด้วยสติปัญญา หาหนทางควบคุมจิตใจให้สงบจนได้ ก็อาศัยอะไรเล่าก็อาศัยความอดทนอันนี้แหละ อืมมันจึงจะสำเร็จประโยชน์ เหตุฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายต้องพากันตั้งจิตตั้งใจ ให้มีขันติความอดทนอยู่ในใจของตนเอง ขยันขันแข็ง ทำจิตเหล่านี้จึงจะสำเร็จเป็นผลเป็นประโยชน์ได้ การงานทุกชิ้นทุกอันทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่งานภายนอก จนมาถึงงาน ภายด้านในด้านทำจิตใจให้สงบก็ดีก็อาศัยขันติความอดทนกันทั้งนั้นแหละ งานนั้นจึงจะสำเร็จเป็นผลเป็นประโยชน์ตามจุดหมายปลายทางที่เราต้องการ นี่ ขันติมีประโยชน์อย่างนี้ ที่เราควรฝึกฝนอบรม ให้แก่กล้า ให้มีขันติความอดทนมั่นคง มันจึงจะดำรง อยู่ได้ ทำอะไรจึงจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนา จึงจะสำเร็จประโยชน์ที่ สมเราต้องการอย่างนี้ นี่แหละการที่บุคคลที่ตั้งอยู่ในขันติความอดทน จึงจะเป็นผลสำเร็จเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นนักปฏิบัติ ฝึกหัดตนเอง เพื่อทำคุณงามความดีอันใดก็ดีเพื่อให้ชีวิตเป็นผลเป็นประโยชน์ ให้เป็น ประโยชน์ในชีวิตที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ก็ให้มีขันติความอดทนจะทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ ก็ให้ตั้งจิตตั้งใจ ให้มีขันติความอดทนเอาไว้ทำจิตสิ่งใดๆก็ตาม สิ่งนั้นจึงจะเป็นผลสำเร็จให้ได้การที่เราจะมีขันติความอดทนเรามีสติ มีสัมปชัญญะรู้ ในสิ่งสัมผัสทั้งหลายต่างๆนั้น แม้แต่เรายังไม่รู้ก็ตามใหม่ๆแต่เราให้อดกั้นเอาไว้ เสียก่อน เมื่อสิ่งอะไรมากระทบไม่มีความโกรธเกลียดแค้นขึ้นมาก็ตาม กัดกุมอยู่ภายในก็ตามก็ให้อดกั้นทนทานเอาไว้เสียก่อน อืมอย่าให้มัน แสดงอย่างนั้นอย่างนี้ออกมาทางกายทางวาจา ให้มีขันติอดทนเอาไว้ก่อน หากเรามีขันติความอดทนอย่างนี้ มันจึงจะเป็นประโยชน์ เนี่ยเราไม่แสดงออกมาก็คือเรามีชัยชนะไปพักหนึ่ง ถ้ามันเกิดอีกมาครั้งหนึ่งก็พยายามขันติอดทนเอาไว้เหมือนกัน ทำไปทำไป เรื่อยๆอดทนไปเรื่อยๆต่อไปก็รู้เรื่องกัน แล้วก็เป็นผู้มีขันติอดทนตั้งเอาไว้ นี่ การทุกขเวทนา ทั้งหลายก็เหมือนกันอันที่สัมผัสจิตใจของเราให้วุ่นวายไปด้วย อันนั้นก็เหมือนกัน หากเรามีขันติความอดทนอดกั้นเอาไว้ภายในใจของเราก็เหมือนกันที่อารมณ์ต่างๆมาสัมผัสกับจิต อย่างนี้ จิตของเราไม่ยังไม่สงบแล้วก็ พยายามกโยกพยายามมีความเพียรขันติอดทนนั่งเจริญเมตตาภาวนาเดินจงกรมก็ดี อบรมจิตใจของตนเอง ให้ถือว่าร้อนว่าหนาวทุกขเวทนาเกิดขึ้นกับสภางร่างกายนานาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเกิดขึ้นกับสภางร่างกายอันนี้ ก็หากมีเป็นธรรมดาของเขา เราก็ให้ตั้งจิตตั้งใจให้รู้ให้เข้าใจ ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็เรามีขันติอดทน กินอยู่กินยาพยาบาลต่อไปเรื่อยๆการที่เราทำจิตใจก็เหมือนกันฝึกฝนอบรมจิตใจบ่มนิสัยเพื่อให้เป็นปัจจัย ให้แก่กล้าขึ้นสามารถจะประคับประคองควบคุมจิตใจของตนให้สงบระงับเป็นสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว ก็อาศัยความขันติอดทน นั่นแหละ จึงจะสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ให้จิตใจของตนเป็นสมาธิได้ เหตุฉะนั้นพวกท่านทั้งหลาย พากันนั่งอยู่ในนสถานที่นี้ก็ดี เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ให้พากันตั้งจิตตั้งใจ ให้มีขันติความอดทนขยันขันแข็ง ต่อสู้อารมณ์ทั้งหลายที่ดังได้กล่าวมานั้น เอาไว้โสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวตั้งอยู่ กายของตนให้อยู่สง่าผ่าเผยไม่ให้กระวนกระวาย นี่แหละจึงถือว่า คนที่มีขันติความอดทน ผลประโยชน์ก็จะสำเร็จงานต่างๆก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้การนั่งเจริญเมตตาภาวนาก็ดี หากเรามีขันติความอดทน นั่งอยู่บ่อยๆ ตามที่มีโอกาสก็ดี แม้จะเก็บแข้งเก็บขาเก็บที่ไหนร้อนหนาวที่ไหนก็ดียืนยุงกัดก็ดีมีขันติความอดทนอดกั้นเอาไว้ ได้ขยันขันแข็งอย่างนี้อยู่ จิตของเราก็จึงจะสงบระงับเป็นสมาธิไม่เหลือวิสัยไปได้ หากคนมีความตั้งใจได้มีความอดทนอยู่ เป็นประจำใจอยู่อย่างนี้ จิตนั้นก็จะสำเร็จไปได้ นี่ ขันติมีประโยชน์อย่างนี้ มีประโยชน์ที่จะนำความสุขและความสำเร็จในจิตที่ต้องประสงค์ได้ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จึงได้กล่าวเป็นภาษิตไว้ว่าขันติปรมังตโปติติขา ความอดกลั้นคือความทนทานเป็นตบะ อย่างยิ่งของนักปฏิบัติ นักพจน์ทั้งหลาย นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้อย่างนี้ เป็นผลสำเร็จให้ลุล่วงไปสู่คุณงามความดีที่จะได้ สิ่งที่ต้องการพึงได้พึงถึง อันเป็นความสุขความสงบ เหตุฉะนั้นแหละพวกท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติ ฝึกหัดตนเอง ให้มีขันติความอดทนอดกลั้นเอาไว้ ในสิ่งที่ได้กล่าวมานั้นทั้งหลายนั้น ให้มีประจำใจประจำกายของตนเองอยู่ ทุกเมื่อสิไปพบ สิ่งอะไรสัมผัสทั้งหลาย เกิดขึ้นอยู่ในแห่งหนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ดี ให้มีขันติความอดทน โสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวไว้ให้มั่นคงอย่างนั้น ก็จะถือว่าธรรมสองอย่างนี้เป็นธรรม ให้งามสองอย่าง เป็นข้อ ทางประสงค์ ของนักปฏิบัติคือนักพจน์นักบวชทั้งหลาย ประสงค์ขันติโสรจะ ทั้งสองอย่างนี้ ที่คนต้องการคุณงามความดี นี่แหละ อันที่จะเป็นผลเป็นประโยชน์ ในท่านทั้งหลาย เหตุฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็พากันตั้งจิตตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติหัดตนเองให้มีขันติความอดทนอดกลั้น ทนทาน แม้จะทำจิตสิ่งใดก็ดีงานจึงจะสำเร็จ แม้จะอดกลั้นต่อคำพูดคำด่าคำกล่าวนานาต่างๆของบุคคลที่กล่าวว่าให้เราก็ดี นินทาอันใดก็ดีก็ให้มีขันติความอดทนอดกลั้นเอาไว้ การนั่งเจริญเมตตาภาวนาเก็บแข้งเก็บขาเก็บที่โน้นที่นี่ถึงร้อนหรือหนาวก็ดี ลิ้นยุงกัดนั่นก็ดีก็ให้มีขันติความอดทน ต่อสิ่งเหล่านั้นมุ่งมั่นต่อข้อธรรมกรรมฐาน ควบคุมจิตใจของตนเองให้อยู่กับข้อธรรมกรรมฐานแม้จิตใจยังไม่อยู่ก็ให้มีขันติความอดทนใส่สติปัญญา ตามจิตใจของตนเองมาหาข้อธรรมกรรมฐาน มาบริกรรมภาวนาอยู่ จิตใจของเราจึงจะสงบระงับเป็นสมาธิ ดังตนเองต้องประสงค์เหตุฉะนั้น การเทศนาเรื่องขันติความอดทนมาแต่ต้นจนอวสานนี้ ก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้